โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม saint seiya awakening นะครับ ก็วันนี้นะครับมีการอัป patch นะครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ ก็เซิร์ฟจะอัป patch อัปเดตข้อมูลกิจกรรมนะครับ ทุกวันอังคารนะครับ แล้วก็รี ตัวละครที่เข้ามาใหม่ในตู้กาชานะครับ ก็ในรอบนี้นะครับก็จะเป็น3ตัว SS นะครับ ตัวเก่านะครับ ก็จะเป็นถ้าเรียงตามลำดับนะครับ ก็จะเป็นตัวของโพไซดอน ฮาเดสแล้วก็อาเทนา God Cross นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังในวันนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่จุดแรกกันเลยนะครับ ว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ เอาเรื่องกิจกรรมก่อนนะครับ โอเค ไปกัน โอเคครับ กิจกรรมในรอบสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเป็นตู้กาชาอารยาชิกิชากะนะครับ ตู้นี้ก็ถ้าเราทำตาม quest นะครับที่กำหนดนะครับ เราก็จะได้ของตามนี้มาเลยนะครับ นี่ ที่อยู่ในด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ช่องนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปไอช่องที่2นะครับ รางวัลอัญเชิญนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนทุกสัปดาห์นะครับ ถ้าเราเปิดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะได้ item เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ในช่องที่3นะครับ จะเป็นงานฉลองนะครับ งานฉลองกิจกรรมของ God Leo นะครับ มาให้ฟรีอีกแล้วนะครับ ก็ถ้าได้ตามนี้นะครับ ก็จะได้มาอีก1ตัวเลยนะครับสำหรับสายฟรี ตัวเนี้ยดังเพราะสายฟรีนะครับ ก็เซิร์ฟไทยก็ฟรีนะ ก็ดีใจกับคนไทยด้วยนะครับ ที่ได้เล่น2ฟรีนะครับ โอเค ได้ตัวฟรีมานะ โอเค ไปกิจกรรมต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรมใหม่นะครับ ปึ๊บ กิจกรรมใหม่นะครับทะลวงประตูแห่งยมโลกนะครับ กิจกรรมนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงมันมีเวลาจำกัดอยู่นะครับ เปิดการท้าประลองเวลาตั้งแต่ 13 นาฬิกานะครับ จนถึง 19 นาฬิกานะครับ ก็กิจกรรมนี้ไม่เคยลองนะครับ เดี๋ยวยังไงวันศุกร์ผมจะลงคลิปอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะมาทำให้ดูนะครับ ว่ามันมี trick หรืออะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับ ในดันนี้นะครับ โอเค ไปต่อนะครับ สวัสดิการชุดคอร์ส สวัสดิการชุดคอร์สนะครับ รับวันละ1กล่องนะครับ ก็ อย่างที่เคยมีแหละครับ เปิดวันละกล่องวันละกล่องมันก็ไม่พอเนาะ เราก็ต้องเปิดมากกว่านั้นหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว เรียกว่าอะไร อารยาชิกิชากะนะครับ repair cost นะครับ กล่องนี้ก็จะได้ อาจจะได้ชิ้นส่วนของ อารยาชิกิชากะ repair นะครับ โอเค ต่อไปกำไรนี่ก็เป็นเหมือนเดิมเลย ถ้าเราเปิดกล่องจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ก็จะได้เท่านั้นเลยนะครับ ก็ดีนะครับ ผมบอกเลยกิจกรรมนี้ ตั้งแต่ฮาเดสนะครับ ผมรู้สึกว่าผมพลาด ผมน่าจะเติมตอนฮาเดสมานะครับ เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันฮาเดสแม่งไม่มีโอกาสที่จะได้แบบกันง่าย ๆเลยนะครับ ต้องสะสมอย่างเดียว ผมเสียดายมากนะครับ โอเค ไปต่อ ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนลดกล่องชุดคลอสนะครับ ตรงนี้ก็สามารถซื้อได้นะ เพราะว่ามันเป็นราคาของไอ้นี่ไงราคาเป็นเพชรนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็ได้เพชรกันเยอะพอสมควรนะครับ ก็ไม่น่าจะอะไรนะครับ ก็พอได้อยู่ โอเค ต่อไปสุดท้ายนะครับ สุดท้ายเป็นต้นไม้ปรารถนาแห่งรักนะครับ ก็กิจกรรมนี้มันเล่นได้ 5 วันก็ครบตาม quest แล้วนะครับ ก็แนะนำให้ on ทุกวัน โอเคนะครับ เดี๋ยวไปกิจกรรมอีกส่วนหนึ่งนะครับ โอเคมาหน้ากิจกรรมส่วนนี้นะครับ เจ้ายมโลกฮาเดส dungeon จำกัดเวลานะครับ ก็ dungeon เนี้ยมันก็จะมีอย่างละ5เนาะไม่ 5 ก็ 6 นะครับ 6 ด่านนะครับ แต่นี่ผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ แล้วก็จะมีเป็น โซ่แห่งโชคชะตานะครับ ตรงนี้ก็มี rerun มาใช้ให้เรื่อยๆแหละนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากมายกิจกรรมก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็หน้ากิจกรรมฝั่งด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็จะมีกิจกรรมมาใหม่ก็คือพวก dungeon พวกอะไรทำตามเงื่อนไขเขานะครับ แล้วก็จะมีนี่ให้แลกเป็นผงนะครับ เอาผงนี้ไปแลกนะครับ แล้วก็เศษชิ้นส่วนมาแลกนะครับ เศษชิ้นส่วนสีนี้เปลี่ยนเป็นสีนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นพวก อุปกรณ์ในการใช้ลงดัน เขาเรียกว่าอะไรเศษ สมบัติลับเคียวโก ตรงนี้ก็เช็คชื่อเดือนตุลานะครับ เช็คชื่อเดือนตุลาตรงนี้ผมน่าจะเกลี้ยงแล้วนะ โอเคเกลี้ยงแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ สิ่งที่เข้ามาใหม่นะ ก็จะเป็นพวก repair course ครับ โอเคไปกันนะครับ โอเคครับ มาหน้า repair course นะครับ ในรอบนี้นะครับ จะมีตัว repair course มา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นอารยาชิกิชากะนะครับ นี่ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังไอ้นี่อยู่นะกำลังรอ repair ทีละชิ้นอยู่นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของจูนนะครับ ตัวจูนนี้ก็เพิ่มความสามารถ ในการลิงก์นะครับ ก็เพิ่มจากเท่าไหร่ 80% เป็น 90% หรือเท่าไหร่เนี่ยหรือ100ผมจำไม่ได้นะครับ ส่วนอารยาชิกิชากะนะครับ ผมได้ไปดูการต่อสู้ของ เอริวโซกาชา Channel มานะครับ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ ผมคิดเลยว่าตัวนี้แม่งต้อง ใช้แน่ๆนะครับ โอ้โห ผมเอาแน่ๆนะครับ ผมเอาแน่ๆจริงๆนะครับ ตัวนี้ โอเค ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ผ่านไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดู dungeon ลงฝึกคอร์สของตัวอารยาชิกิชากะนะครับ โอเค ไปกันเลย โอเคครับ มา dungeon อันแรกนะครับ อัน dungeon อันแรกเนาะเขาก็จะให้รู้ถึงว่าตัวของชากะเนี่ย ไม่ต้องใช้การเพิ่ม turn โดยยูริโดยจูนอีกแล้วนะครับ ดูนะครับ ถ้าเราล้างสถานะได้นะครับ เราจะได้ turn มาเพิ่มอย่างนี้เลยนะครับปุ๊บนี่ ปั้งอย่างนี้เลยนะครับ สามารถทับซ้อนได้สูงสุด 3 ครั้งนะครับ skill นี้นะครับ พิเศษมากเลยนะครับ สนามนี้ก็จะเจอตัวที่มีสถานะทั้งนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูเลยนะครับ ว่าเขาจะแก้ยังไงนะ ดูอันนี้คือรอบที่แล้วนะครับ ก็จะให้รู้ว่าสามารถเพิ่ม turn โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวเพิ่ม turn นะครับ ดูนะครับ อันนี้นะครับ สามารถเพิ่ม turn ได้สูงสุด 3 ครั้งนะครับ อารยาชิกิชากะนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อย skill นี้ก่อนเลยนะครับ โดมิโอปัง อันนี้แก้ครั้งที่ 1 นะครับ ปัง ตามจริงอ่ะมันแก้ได้ 3 ครั้งนะครับ แต่ว่าในนี้มันไม่มี ทำให้ดูแบบสุดเลยอ่ะตามจริงเขาสามารถเบิ้ล turn ได้สูงสุด 3 ครั้งนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องรู้ไว้เลยนะทุกคนนะสำหรับใครอยากเอามาเล่นนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ยูริอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็เทพสุดๆเลยครับแบบสามารถโจมตีได้ 3 hit ใน turn เดียวอ่ะ แล้วช่วงนี้ตัวละครที่แบบสร้างสถานะนะก็จะมีตัวของธานาทอสนะครับโอ้โหธานาทอสนี่แบบ มันลดเกราะไงลดเกราะเวทลดเกราะป้องกันกายภาพนะครับ ทีเนี้ยชากะ เขาเรียกว่าอะไรอะล้าง buff แม่งแบบมันมากอะทีเนี้ยล้าง buff ล้าง buff นะครับทีนี้ได้3คืนโอ้โหแล้วแต่ละรอบที่ชากะของแต่ละคนอะคือชากะแต่ละคนตอนนี้ก็ปั้นกันมาแบบคือปั้นกันมาตั้งแต่ตอนเซิร์ฟเปิดใหม่ๆเนาะ มันก็จะแรงมากๆเลยนะครับก็คือแบบมันเก็บสวนดอกไม้มี6ดาวแล้วก็ skill ก็ไปไกลกันนะครับผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับมาแน่ๆนะครับสำหรับใครที่จะเอามาใช้นะครับคือเดี๋ยวถ้าได้ผมได้ลง PVP ผมจะเอามาลงให้ดูนะครับถ้าผม repair cost เสร็จแล้วนะก็น่าจะเร็วๆนี้แหละเพราะว่าผมเอาแน่ๆนะครับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปจุดอีกจุดหนึ่งกันนะครับไปกัน โอเคนะครับรอบนี้ก็จะเป็นการอัญเชิญตามทีมนะครับ ทำไมเป็นรูปแบบนี้วะเพราะว่าอัญเชิญตามทีมนะครับมันในรอบนี้นะครับเราจะอัญเชิญตามทีม3ตัวละคร SS นะครับก็จะเป็นนั่นแหละโพไซดอนฮาเดสแล้วก็อาเทนา God Cross นะครับแต่ทำไมมันขึ้นรูป ฮาเดสอย่างเดียววะหรือว่ามันคะวันก็ไม่รู้นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเปิดนะครับผมแนะนำนะครับให้เปิดเลยนะครับเพราะว่า มันถ้าฮาเดสรอบนี้ไปแล้วนะครับผมการันตีเลยว่ามันจะไม่มาอีกอย่างนานเลยนะครับอาจจะนานมากๆนะครับที่จะมาแบบนี้อีกนะครับเพราะว่า แบบฮาเดสมันหลุดโผไปแล้วนะครับแบบมันมาตั้งแต่ช่วงต้นๆเนี่ยคือถ้าใครไม่เปิดตอนนี้หรือว่าอีก2สัปดาห์ข้างหน้าน่ะผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้เห็นตัวนี้อีกยาวๆเลยนะครับก็อาจจะต้องรอกิจกรรมเปิด SSEX นะครับเหมือนในเซิร์ฟจีนนะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับโอเคไปครับ โอเคครับมาถึงจุดสุดท้ายนะครับจุดสุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็น ตัวละครที่จะเข้ามาใหม่ในเซิร์ฟจีนนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ใน test server อยู่นะครับผมจะพามาดูนะครับตัวใหม่นะครับก็คือนะครับ ชิออนในเสื้อของสีเซอร์พีซนะครับซึ่งก็เป็นเสื้อแบบฝั่งยมโลกแหละสีม่วงนะครับก็ <coughs> ผมจะให้ดูในคลิปของคุณเอลิโซกาชานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบาย skill ไปบางส่วนนะครับซึ่งเพราะว่าผมไม่สามารถแปลได้เพราะตอนนี้มันอยู่ใน test server แล้วทีนี้ถ้ามันเข้าเซิร์ฟจีนนะครับมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับผมเลยจะไม่อธิบาย skill ตอนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะพาไปดูของคลิปคุณเอลิโซกาชาแล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์เต็มฉบับเต็มให้ดูนะครับสำหรับคนที่อยากเข้าไปดูนะก็ สำหรับคนที่อยากเข้าไปดูคลิปเต็ม เข้าไปดูในลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมต้องขออนุญาตคุณเอลิโซกาชามาด้วยนะครับว่า ผมจะขอดูคลิปเขาเพื่อเอาไป มาอธิบายให้ทุกคนดูนะครับว่ามี skill อะไรบ้างนะครับโอเคไปกันเลยนะครับไปดูคลิปกันครับ โอเคนะครับนี่ผมจะพามาดูชิออนเซอร์ไพรส์นะครับไม่ใช่ skin นะ ไม่ใช่ skin นะครับย้ำนะไม่ใช่ skin นะครับเป็นตัวละครเลยนะครับเป็นตัวละครใหม่นะครับตัวละครระดับ S นะครับดูนะครับ ในคลิปที่ผมมาให้ดูเนี่ยครับเป็นของคุณเอลิโซกาชานะครับก็ต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ คือในคลิปของเขาอ่ะผมก็จะเข้าไปดูของเขาเรื่อยๆนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้โดยตรงเลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เกตฮอนเสียยาไปก่อนนะ ดูนะครับ skill ที่2นะครับเขาจะเป็นตั้งโล่นะครับแต่ไม่ใช่โล่แบบเดิมนะครับจะเป็นโล่คริสตัลสีม่วงนะครับนี่แล้วสามารถตั้งได้มากกว่า1โล่นะครับดูนะครับนี่แล้วโล่นี้ความสามารถนะครับจะทำ damage เป็นศูนย์นะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันมีการสะท้อนหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ผมจะเห็นนะเป็นสะท้อน damage จริงนะครับแล้วก็ เขาเหมือนกับทำ damage สวนกลับได้นะครับพักหลังก็จะมีตัวละครทำ damage สวนกลับเยอะนะ ดูนะครับ ฟึบ นี่นะครับ damage เป็นศูนย์เลยแต่ผมไม่รู้นะว่าคือตัวของ โล่คริสตัลที่สร้างขึ้นมามันจะอยู่ได้กี่รอบอะไรยังไงนะครับดูนะครับ Revolution ไม่เสียเลือดนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะเสียเลือดนะครับ ทีนี้เขาไม่ได้ใช้คือ stat เขาอ่ะก็จะเปลี่ยนไปนะครับ stat เขาจะเป็น พลังโจมตีนะครับพลังโจมตีอ่ะเขาจะเป็นโจมตีกายภาพนะครับก็จะเป็น S rank นะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ คือเมื่อก่อนเขาจะต้องใช้เลือดใช่ไหมล่ะไม่ใช่เมื่อก่อนดิตัวคนละตัวเลยเนาะต้องบอกว่าตัวใหม่นี่นะครับมัน ไม่ต้องใช้เลือดในการทำ Stardust Revolution นะครับนี่วาง skill ได้ไม่จำกัดเลยนะครับมากกว่า1ครับดูนะครับวางไปอีกนะครับแล้วคนที่ ถูกชิออนวาง skill นี้ก็จะ damage เป็นศูนย์เลยนะครับ ปัง แต่ผมรู้สึกว่ายิ่งตั้งโล่เยอะ damage เขายิ่งน้อยลงนะครับอันนี้ผมไม่รู้ผมคิดไปเองป่ะนะ แล้วใครโจมตีโล่ที่ชิออนตั้งอย่างนี้นะครับก็จะถูกสะท้อนไปด้วยนะครับ ดูไปเรื่อยๆเลย คลิปนี้ก็จะได้เห็นแบบความสามารถคร่าวๆนะครับถึง skill ที่2กับ skill ที่3นะครับซึ่งถ้าเป็นอันเดิมก็จะเป็นตั้งโล่นะครับตั้งผ้าคลุมดิจะบอกว่าโล่ก็ไม่ถูกนะครับเป็นผ้าคลุมแล้วก็เป็น Stardust Revolution นะครับนี่นะครับมีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เท่พอสมควรเลยผมชอบนะครับสีเสื้อพีชสวยมาก บึ้ม นี่นะครับเลือดเขาไม่ลดนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ เลือดแลกเลือดเพื่อแลก damage อีกแล้วนะครับมันเป็นคนละตัวเลยนะครับต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ Thunder Wave ปึ๋ง ซึ่งตอนนี้ในตามภาพนะครับจะเป็น test server นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูการอัปเดตนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ Stardust Revolution นี่อย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีกล่องเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกล่องแคปซูลสีม่วงนะครับไม่รู้มันเป็นยังไงนะเดี๋ยวต้องรอให้มันเข้าจริงๆก่อนนะครับนี่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะไปสรุปด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ผมพามาดูนะว่าเซิร์ฟเวอร์มีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีตัวละครอะไรที่กำลังจะเข้ามานะครับ แล้วก็ตอนนี้มี repair เพิ่มมา 2 ชุดนะ ก็สำหรับใครที่อยากลุ้นอยากเสี่ยงนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องลุ้นต้องเสี่ยงหรอก ก็เปิดกันก็ต้องเปิดกันอยู่แล้วนะครับ เปิดทุกวันนะครับวันละชิ้น 2 ชิ้นก็ยังดีนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ยังไงผมฝากกดไลค์คลิปผมด้วยนะครับ กดติดตามช anel ผมด้วยนะครับ ยังไงผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ saint seiya awakening อย่างนี้มาอีกเรื่อยๆนะครับ ยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ